วันนี้เราอยู่กันที่ลุมพินีปาร์คบีชจอมเทียนนะครับ เป็นคอนโดให้เช่า หมื่นสองพัน บาทครับ ห้องนี้จะเป็น หนึ่ง ห้องนอนขนาด สามสิบสอง ตารางเมตรวิวทะเลนะครับ จะเป็นตึก B นะทุกคน ห้องก็จะเป็นแบบตกแต่งสวยมากๆครับ เป็น fully furnished เลยครับ มีโต๊ะทานข้าว มีโซฟาขนาดใหญ่เลย โต๊ะทานข้าวก็นั่งได้ สอง ท่านนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะมีตู้เย็นนะครับ มีเครื่องซักผ้า มีไมโครเวฟ ครบครับผมสำหรับห้องนอนนะครับ ตกแต่งแบบ built-in แบบสวยงามมากๆครับ ตัวห้องนอนก็จะเป็นวิวทะเลเช่นกันครับทุกคน อันนี้จะเป็นหาดจอมเทียนนะที่มองเห็นตรงนี้ เข้ามาในห้องนอนครับก็จะมีตู้เสื้อผ้าด้วยนะทุกคน เตียงคือนุ่มมากๆครับ อยากให้ลองมาสัมผัสกันครับ ถ้าใครอยากชมห้องนี้นะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับเพื่อนๆ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ค่อนข้างกว้างเลยครับเพื่อนๆ ห้องน้ำก็จะเป็นแยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับ ด้านในจะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ เข้ามาด้านนอกจะเป็นห้องครัว หน้าทางเข้าก็จะมีสำหรับชั้นวางของนะครับ จะวางรองเท้าหรือวางอื่นๆก็ได้ครับเพื่อนๆ นี่ครับ ห้องนี้คือครบสวยมากๆครับ